สวัสดีครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ Vismap ตัวนี้นะครับ Vismap ตัวนี้เป็น Material ที่เรา เซตขึ้นมานะครับ แล้วก็เซฟเก็บไว้นะครับ ซึ่งสามารถจริงๆแล้วเราก็สามารถ เซต Material ขึ้นมาแล้วก็เซฟเก็บไว้เองได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่า ยังเซตไม่เก่งนะครับ สามารถโหลดใช้ได้เลยนะครับ เป็น Material Library นะครับ หรือว่าห้องสมุด Material ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้เลยนะครับ จากตัวอย่างก็เหมือนที่ผมโพสต์ไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถโหลดมาใช้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมจะเปิดแล้วสอนวิธีใช้เลยนะครับ วิธีเพื่อเราเปิด SketchUp ขึ้นมาแล้วนะครับลืมบอกไปนิดนึงนะครับ Vismap ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Rhino นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง SketchUp vray นะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟล์มาแล้วนะครับ ผมจะลองสร้าง Plane Object ขึ้นมาก่อนนะครับ Plane ในที่นี้ผมจะเอาขนาด 1 เมตรนะครับ คูณ 1 เมตรก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็กลับ Face Reverse Face ให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ Make Group กันไว้ แล้วก็จะสร้าง Object มาตรฐานขึ้นมาสัก 1 ชิ้นนะครับ 2 1 หรือ 2 3 ชิ้นเพื่อมา test นะครับ แล้วผมจะกด S Singapore นะครับ แล้วก็สเกลโมเดลให้เล็กลงครับ แล้วก็จะสร้าง ลูกบอลกลมๆมาไว้สักลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็กด S Singapore เหมือนกัน เพื่อสเกลลง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยก กด M นะครับ เพื่อ move ขึ้นมานะครับ ทางแกนนี้ทางแกน Z สีฟ้านะครับ แล้วก็สร้าง โคลนมาอันนึงนะครับ แล้วก็ scale กด S Singapore scale เขาลงนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ เพื่อจะได้ดู reflect ค่าสะท้อนต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับผมจะตั้งค่า render นะครับ ค่า render setup แล้วเนี่ย ถ้าเราติดตามผมในกลุ่มก็จะมีค่า render setup ที่สามารถโหลดใช้ไว้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ render setup มาโหลด ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ test และตั้งค่านะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวสำเร็จรูปแล้วก็มาประยุกต์ใช้ได้ตามบทเรียนที่เราสอนกันในกลุ่มนะครับ คราวนี้ก็ผมก็จะเปิด vray ขึ้นมาเลยนะครับ render setup ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะกดไปที่ setup setting นะครับ แล้วก็จะ copy ลากที่เก็บ render setup นี้ไว้นะครับ แล้วก็กด open นะครับ ก็จะ open ด้วยชื่อโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือที่เดียวกันเมื่อกี้ แล้วผมจะโหลดเป็น low res white mask test ก่อนคำว่า low res white mask test ในที่นี้คือหมายความว่า test ในค่าความละเอียดต่ำนะครับ แล้วก็ resolution ต่ำ แล้วก็ มีการ test เป็นโมเดลสีขาวนะครับ ก็กด Open โอเค มันจะตั้ง frame rate ไว้นะครับ มันจะตั้งเฟรมไว้ที่ 1 เป็น 1 ต่อ 1 คือหน้ากว้าง 1 แล้วก็สูง 1 นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ environment ปิดอยู่ ถ้าเรากด real time test นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าไม่มีสภาพแวดล้อม ให้ไปที่หัวข้อ environment นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ background ตัวนี้ผมได้เปิดแสงสภาพแวดล้อมไปแล้วนะครับ ทีนี้มีการ override material ก็คือหัวข้อ override material ในที่นี้ก็หมายความว่าใช้ material ลูกเดียวกัน วัสดุตัวเดียวกันในการ test ค่าแสงทั้งซีน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมจะยกเลิก material override ไปก่อนนะครับ จะไม่มีการใช้ material เพราะว่าผมจะโหลด material เข้ามาใช้นะครับ ต่อไปก็คือไปที่หัวข้อ material นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บ material library ที่ดาวน์โหลดมานะครับ เวลาเราระเบิดมาก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำ preview ไว้ให้เป็นชิ้นๆนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะลองใส่ material เป็น carbon fiber ดูนะครับ เพราะนั้นก็จะอยู่ใน MSC นะครับ carbon fiber ในที่นี้ แล้วก็ในโฟลเดอร์ผมก็จะเอา map ไปด้วย ถ้า map หลุดเราก็มาตั้งได้ และตัว carbon fiber เจงจริงๆก็คือ carbon fiber with map โอเค ผม copy ลากนี้ไว้นะครับ <coughs> แล้วกด open นะครับ โอเค ไปที่ MSC แล้วไปที่หัวข้อตัว Carbon Fiber กด Open นะครับ คราวนี้เขายัง Real Time Render Test อยู่นะครับ ผมจะเอา Carbon Fiber ปูลงไปบนพื้นตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ตัว Selection นะครับ แล้วก็เลือกไปที่พื้นนะครับ แล้วก็กดที่ Carbon Fiber คลิกขวานะครับ แล้วก็ Assign to Selection เมื่อกี้เรา select ไปแล้วนะครับปุ๊บ Carbon Fiber ก็จะแปะลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลามาตั้งค่า Material ใด ๆ เลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมา test ตัว box นี้ดูนะครับ ผมจะโหลดนะครับ ตัวไหนดี ดูจากตัวอย่างแล้วเอาเป็น Liquid แล้วกัน Liquid ก็คือน้ำนะครับเอาน้ำเป็น Ice เป็นน้ำแข็งแล้วกันนะครับ ที่โฟลเดอร์ Liquid <coughs> แล้วเป็น Liquid นะครับ แล้วก็เป็น Ice 1แล้วกัน ก็จะมี Material เข้าไปในนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถโหลด Material แล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยเพื่อนๆ สะดวกในการทำงานมากขึ้น ผมเลือกตัวกล่องนะครับ แล้วก็กด แล้วก็ Assign to Selection เขาก็จะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะครับ ง่ายและเร็วมากนะครับ มือใหม่ก็สามารถทำได้ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งค่ามาก ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม move มาไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง อันนี้จะใส่เป็นเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ จะใส่เป็นพลาสติกแล้วกันนะครับ พลาสติกแบบพลาสติก blue solid นะครับ โอเค ผมก็จะกด Open นะครับ ไปที่ Plastic Plastic Blue Solid ครับ Plastic Blue Solid นะครับแล้วคลิกขวาที่ Material แล้วก็ Assign Apply to Selection ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสร้าง box ขึ้นมาใหม่สักหนึ่งชิ้นนะครับ เอาเป็น Taper Object ก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวสเกลเขาลง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะใส่วัสดุอะไรให้เขาดีนะ อันนี้การรับแสงหน่อยนะครับ ด้านนี้ โอเค ผมจะใส่เป็น พลาสติกสีแดงนะครับ พลาสติก Dark Red Shiny นะครับ โอเค ก็กด Open นะครับ ที่หัวข้อ Material นะครับ ที่หัวข้อ Material แล้วก็เป็นพลาสติก Blue พลาสติก Shiny Red นะครับ พลาสติก Dark Red นะครับ พลาสติก Dark Red นะครับ แล้วก็ Assign เข้าไปที่ Selection นะครับ เราก็จะได้วัตถุมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักชิ้นหนึ่งในการทดลอง Library ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ดาวน์โหลดแล้วลองไปใช้กันดูนะครับ ลองดูเป็น rubber แล้วกันนะครับ stone แล้วกันนะครับ stone เอาเป็นหินอะไรดี เป็นหิน sculpt white นะครับ ที่รูปบอล sphere นะครับ กด Open นะครับ แล้วก็ไปที่ stone นะครับ ไปที่ stone นะครับ แล้วก็ไปที่ sculpt white แล้วก็คลิกขวาที่คลิกเลือกลูกบอลก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ Material Assign to Selection นะครับ เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสร้างวัสดุและสร้าง Material ที่มีสภาพแสงเหมือนจริง แล้วไปใช้ได้งานได้โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะมากมาย ส่วนเรื่องการดึง pattern นะครับ การจะปรับ pattern ให้เล็กให้ใหญ่เนี่ยนะครับ ให้เราไปที่คลิกที่ตัว ดูดหมึกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมาจิ้มที่ตัววัสดุแล้วไปที่ Edit นะครับ แล้วแก้ขนาดได้เลย สมมุติว่าเรา 50 เซนนะครับ 5 0.5 คือ5 5 ครึ่งเมตรนะครับ 50 เซน2 เมตร ก็จะใหญ่ขึ้น หรือว่าเล็กลงกว่าเดิมก็คือ 0.3 เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถโหลด Material Library ขึ้นมาใช้ได้นะครับอลองดูอีกสักตัวก่อนที่จะจบนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะปูพื้นเป็นอะไร ใช้เป็นหนังนะครับ เปลี่ยนลูกบอลใช้เป็นหนังนะครับ เปลี่ยนลูกบอลตัวนี้เป็นleather brown ตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่หัวข้อ leather นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กด Open Library ขึ้นมาได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Leather นะครับ ก็คือหนังนะครับ แล้วก็เป็น Leather Brown นะครับ ก็จะมี Leather Brown ก็เลือกนะครับ ไปที่โหมด Selection เลือก ไปที่ตัวโมเดลที่เราต้องการ ตอนนี้ผมจะทำไปที่ลูกบอลนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ตัว Material ที่มาใหม่และ Assign to Selection นะครับ ก็จะมีเป็นหนังเข้ามาให้ใช้ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ถ้าลายเล็กลายใหญ่อย่างไรก็คือ เราก็ไปกดที่ตัวดูดหมึกนะครับ Material ดูดหมึกมาแล้วไปที่ Edit นะครับ ทีนี้ก็คือ Material เขาหลุด คือลายเขาหลุดนะครับ แต่ว่าลายหลุดในที่เนี้ย ตัวนี้เขาใช้เป็น bump นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเช็คใน vray แล้วไปที่ text map text bump ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วไปที่หัวข้อเปิดหัวข้อมาเนี่ยก็คือมีการใช้ text bump ของหนังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะปรับให้หนังมันมีลาย placement เยอะยังไงเนี่ยเราก็มาเพิ่ม UV เช่นเพิ่ม UV ให้เป็น 2 เซตนะครับ repeat UV ให้เป็น 2 นะครับ ลายหนังก็จะละเอียดขึ้นนะครับ material ก็จะละเอียดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราทำการ UV ซ้ำลายเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มี diffuse คือไม่มีตัว leather bar ตัวนี้ไม่ได้ใส่ diffuse ไว้มีแต่ reflection diffuse จะเป็นสี เพราะนั้นถ้าไปเปลี่ยนสีเราก็มาเปลี่ยนได้ จากตรงนี้นะครับให้เป็นสีใดๆก็ตาม อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้กันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากที่หน้าเว็บนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากที่หน้าเว็บนี้นะครับ ที่หน้าเว็บนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มจะก็สามารถดาวน์โหลดตัวเต็มได้ไปทดลองใช้กันดูได้นะครับ ส่วนสมาชิกทั่วไปก็สามารถโหลดตัว test เข้าไปทดลองได้ลองเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ มันจะมีเป็น feed ขึ้นอยู่ ขอบคุณมากนะครับ สั้นๆ เดี๋ยวเรามาทำ material เดี๋ยววันศุกร์พรุ่งนี้เรามาเรียนรู้วิธีการแปลงไฟล์กัน ขอบคุณครับ